สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีในช่วงเช้าวันนี้ โคตรจะรักเลยซิวาเผยชื่อ 3 ยอดกุนซือผู้มีอิทธิพลสูงสุดต่อชีวิตของเขา โดยกันที่ทางทีโก้ซิวาประกันหลังทีมเชลซียอมเปิดเผยชื่อ 3 กุนซือที่รักและก็มีอิทธิพลต่อชีวิตของเขาในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเป็นอย่างมากมายได้แก่ติเต้ คาโร อาเชรติ และก็โทมัส ทูเคิลนั่นเอง โดยเขาได้บอกเลยว่ามนุษย์เรานั้นสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะฮะเพิ่มได้ตลอดเวลาอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องอายุและผมก็เรียนรู้สิ่งต่างมากมายจากบรรดาผู้จัดการทีมที่เคยร่วมงานด้วยพวกเขาสอนให้ผมรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำทั้งเรื่องฟุตบอลและการใช้ชีวิตในฐานะลูกผู้ชายกัปตันสิงห์บลูคนนี้ได้กล่าวนะฮะ ถ้าถามว่าเนี่ยใครคือสุดยอดกุนซือดีที่สุดที่ผมเคยร่วมงานกันด้วยนั้นผมบอกเลยว่าไม่สามารถยกมาได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะมีด้วยกันถึง3คนคือจิเต้ในทีมชาติบราซิล และก็คาร์โล อันเชลติกับโทมัส ทูเคิลตอนอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเอง โดยเฉพาะทางติเต้กับทางอันเชลตินะฮะคือเขาเนี่ยมีอิทธิพลสูงต่อผมมากในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเพราะ2คนนี้มีความคล้ายกันในเรื่องต่างๆหลายเรื่องนะฮะแต่ผมอยากจะนับรวมทูเคิลเข้าไปด้วยเพราะเขาช่วยให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้มากจริงๆนะ เป็นว่างานนี้ผมโคตรจะรักเลยนะฮะซิวาได้เผยชื่อ3ยอดกุนซือผู้มีอิทธิพลสูงสุดต่อชีวิตของพวกเขากันเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ชิกุสันซัดโทษเอฟเวอร์ตันเฮวิลเชลซีชวดนำฝูงพ่ายในรอบ15เกม โดยกันที่ทางกิลฟี่ชิกุสันนะผมซัดจุดโทษเป็นประตูใช้กับทางเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านไล่บทเอาชนะเชลซีแบบบุดหวิดไปได้ 1-0 แซง2ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ขึ้นไปรั้งที่7ของตารางคะแนนมีทั้งหมด20คะแนนส่วนสิงห์บลูนั้นชวดโอกาสขึ้นนำจ่าฝูงมีทั้งหมด22คะแนนรั้งที่3เหมือนเดิมแถมมีความพ่ายแพ้ในรอบ15เกมรวมทุกรายการอีกต่างหาก โดยกันที่ทางเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมวีคที่12คู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์ที่12ธันวาคมที่ผ่านมาระหว่างเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านรับมือกับทางเชลซีโดยกันนี้ออกสตาร์ทในครึ่งแรกนะผมได้มาเพียงแค่6นาทีทอฟฟี่ก็ได้โอกาสส่องเข้ากรอบก่อนเลยหลังริชาร์ลิซอนเล่นชิ่งกับทางชิกุสันก่อนจะบอลจะมาถึงริชาร์ลิซอนแล้วก็หลุดเข้าไปยิงที่เสาแรกแต่ก็ยังไม่ผ่านตัวเอดูอาร์แบนดี้นะฮะรับเอาไว้ได้แบบบุดหวิด อีก2นาทีต่อมาเจ้าบ้านได้ลุ้นกันอีกครั้งคราวนี้กิฟฟี่คนเดิมเปิดลูกเตะมุมมาเข้าหัวชอนรีมิน่าเทคตัวโขกนะฮะเลยคานไปแค่นิดเดียว แต่นาทีที่ 21 นะผมแฟนทอฟฟี่ก็ได้เฮกันลั่นบ้านนะฮะ เมื่อผู้ตัดสินเป่าให้เจ้าถิ่นได้ลูกจุดโทษแต่จังหวะที่โดมินิกคาเวิร์ตเลวินถึงบอลก่อนจะโดนเอดูอาร์แมนดี้ในด่านสิงห์บลูนั้นกระแทกล้มลงไป และเป็นกิลฟี่ชิกุสันที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษเข้าไปแบบไม่พลาดนะฮะทำให้ทางเอฟเวอร์ตันขึ้นนำเชลซีไป 1-0 นาที 25 ทีมเยือนไม่ได้ลุ้นตามตีเสมอจากลูกฟรีคิกนอกกรอบนะฮะ ก่อนที่ริสเจมส์จะปั่นหนีกำแพงไปที่เสาไกล แต่บอลยังไปโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดพุ่งปัดออกหลังไปได้ แล้วก็จากลูกคอร์เนอร์ต่อเนื่องนรัตทอฟฟี่นั้นสกัดมาเข้าทางริสเจมส์แต่มันนอกกรอบนะฮะบอลพุ่งแรงไปหน่อยติดปลายมือพิกฟอร์ดก่อนชนเสาออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย สิงห์บลูนะผมยังกดดันอย่างหนักนาทีที่ 30 นะฮะฟรีคิกยาวโยนเข้ามาในกรอบเขตโทษให้กับทางโอริเยชิรู เทคตัวขึ้นมง แต่ต่อให้เคิร์ซูมาวิ่งมาเก็บตกอัดด้วยขวาไม่ถึง 10 หลา แต่บอลก็ยังไม่เข้ามือจอร์แดนพิกฟอร์ดอยู่ดี นาทีที่ 40 นะผมสกอร์ของเจ้าถิ่นเกือบได้เม็ดที่ 2 นำห่างไปอีกครั้งนะฮะ เมื่อทางริชาร์ลิซอนหลุดเข้าไปซัดเสาแรกแล้ว แต่ก็ยังไม่ผ่านตัวเอดูอาร์แมนดี้ที่ป้องกันเอาไว้ได้เหนียวแน่นซะเหลือเกิน ซึ่งจบครึ่งแรกกันไปเอฟเวอร์ตันก็ขึ้นนำไป 1-0 มาตอนที่ครึ่งหลังให้2นาทีต่อมานะผมบอลสวนกลับของทางเอฟเวอร์ตันเมื่อทางกิฟฟี่ซิกุสันแทงบอลออกซ้ายกับทางริชาร์ลิซอนเรียงจี้เข้าไปในกรอบนะฮะก่อนจะตะบันด้วยขวาเต็มแรงไปทางเสาไกลแต่บอลยังไปติดเซฟของเมนดี้ปัดออกไปได้ทัน อีก2นาทีต่อมาเบนกอฟฟี่นะฮะเรียกฟรีคิกให้เจ้าถิ่นนอกกรอบก่อนจะเป็นกิลฟี่ซิกุสันปั่นข้ามกำแพงเฉียดกรอบออกไปแค่นิดเดียว นาทีที่ 64 โดมินิก คาเวิร์ตเลวินหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษนะฮะก่อนจะโดนเบนซิเวลเหนียวรั้งล้มไปผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษทันทีทว่ามีสัญญาณจากห้อง VR เช็คมาว่าโดมินิก คาเวิร์ตนั้นอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนหน้านี้แล้วทำให้สิงห์บลูรอดพ้นจากการเสียจุดโทษแบบหวุดหวิด ไปเป็นที่ต่อมาริชเจมส์กระชากตัดเข้าหน้ากรอบนะฮะก่อนจะโดนทำฟาวล์เป็นฟรีคิกและก็เป็นเมสันเมาส์ที่ปั่นบอลหนีกำแพงไปที่ทางเสาสองบอลพุ่งไปชนโคนเสาอย่างจังแบบน่าเสียดาย จบเกมเอฟเวอร์ตันนะผมเบียดเอาชนะเชลซีไปได้ 1-0 เก็บ 3 แต้มสำคัญทำให้ทอฟฟี่นั้นมีเพิ่มทั้งหมดเป็น 20 คะแนน ส่วนเชลซีนั้นชวดแซงขึ้นนำจ่าฝูงรั้งที่ 3มีทั้งหมด 22 คะแนนเหมือนเดิมส่วนรายชื่อ 11 ตัวจริงที่ลงสนามในค่ำคืนนัดเมื่อวานนี้ทางฝั่งเอเวอร์ตันก็ใช้ระบบ 4-3-3 ก็ได้แก่จอร์แดนพิกฟอร์ด เมสันโฮเกต เยอรี่มีนา ไมเคิลคีน เบนกอตฟรี กิลฟี่ซิกุสัน อันเดรโกเมส อับดูรายดูกูเร่ อเล็ก อีโวบี้ โดมินิก คาเวิร์ตเลวิน และก็ริชาร์ลิซอนนะฮะ ส่วนฝั่งเชลซีของเรานั้นใช้ระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่ เอชูอาร์เมนดี้ ริสเจม เคิร์สซูมา ชิโก้ซิวา มาเตโอโควาซิส เอ็นโกโรกองเต้ ชิโมแวนเนอร์ เมสันเมาส์ ไคส์ฮาเวิร์ด และก็โอลิวิเย่ชิรูนะฮะ เป็นว่างานนี้ผมเชลซีของเราก็พลาดท่าพ่ายให้กับทางเอฟเวอร์ตันไปจนได้นะฮะ ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้ว โอกาสยิงเยอะแยะมากมาย แต่ไม่สามารถจบสกอร์กันได้นะฮะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากมายเลย ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปในแมตช์ต่อไปก็แล้วกันนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เก็บจุกทุกประเด็นร้อนหลังเกม หลังจากที่เชลซีพ่ายเอฟเวอร์ตันไป 1-0 โดยงานนี้นะผมเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ เริ่มจากประเด็นที่ 1 คู่หูเยอรมันยังไม่แผลงฤทธิ์ ในเกมนี้เราได้เห็นแล้วว่าการขาดตัวเลือกในริมเส้นส่งผลอย่างไรบ้างกับทางเชลซี เพราะทั้งไคส์ฮาเวิร์ดที่ในเกมนี้เล่นเป็นปีกขวา และก็ชิโมแวนเนอร์ต่างก็ทำได้ไม่ดีทั้งคู่นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้คนต่างก็พากันรอคอยที่จะเห็นโอกาสในการประสานงานกันทั้งคู่ที่ดูจะไม่เกิดขึ้นเสียสักที เจ้ามาประเด็นที่ 2 ไม่มีฮาเมสไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทางเอฟเวอร์ตันจะทำผลงานได้ไม่ดียามที่ริชาร์ลิซอนนี้ไม่อยู่บนสนาม เพราะเขาทั้งรวดเร็ว แข็งแกร่ง และทักษะดีเลิศจนในเกมนี้เชลซีต้องโหมผู้เล่นเกมรับไปรอจัดการกับเขาคนเดียวนะฮะ ซึ่งก็ทำให้ทางคาเวิร์ตเลวินเนี่ยได้โอกาสหาช่องให้ตนเองอยู่บ่อยครั้งจนสามารถเรียกจุดโทษให้กับทีมได้ถึง 2 ครั้ง และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นะผมปีนี้ปีของเจ้าหนูเจมส์ โดยงานนี้ผมคงจะไม่ผิดอะไรถ้าจะบอกว่าณจุดนี้นะฮะริชเจมส์ขึ้นมาเทียบกับทางเทรนของ Liverpool แล้ว เพราะทั้งคู่นั้นต่างก็มีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอ และเป็นแบ็คประเภทที่เล่นเกมบุกได้โดดเด่นเป็นอย่างมากมาย โดยเฉพาะลูกเปิดนะฮะที่มักจะเข้าไปถึงพื้นที่อันตรายได้เสมอ ในเกมนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เจมส์คนนี้ทำอันตรายได้จากกราบขวา แต่กลับเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เจ้าหนูชาวอังกฤษรายนี้ป้อนมาให้ได้เลย นี่ก็เป็นการพูดถึงประเด็นร้อนหลังเกมที่ทางเชลซีของเรานั้นทำเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่สามารถชนะทางเอเวอร์ตันไปได้นะฮะ งานนี้ก็พ่ายไป 1-0 เสียดายจริงๆเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลัมพาติงทีมเล่นต่ำกว่ามาตรฐานนะ โดยทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดกุนซือเชลซีนะผมยอมรับและความพ่ายแพ้ และระบุเลยว่านักเตะของตนเนี่ยเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ผ่านมาของทีมซะอีก โดยสิงห์สงครามเชลซีนะผมบุกไปแพ้เอฟเวอร์ตันไป 0-1 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาส่งผลให้ทีมดังจากลอนดอนนั้นหยุดสถิติไม่แพ้ติดต่อกันทั้งหมด 17 นัดในทุกรายการ โดยไม่ใช่ผลงานที่ดีที่สุดของช่วง 20 นาทีแรกนะฮะ คือกุญแจสำคัญสำหรับผม แม้มันจะรู้ว่ามันกำลังเข้ามา วางบอลยาวและจังหวะ 2สำหรับทีมที่ต้องการเอาชนะ เมื่อคุณตามหลังไป 0-1 มันจึงเข้ากับรูปแบบการเล่นของพวกเขา เรายิงชนเสา 2 ครั้ง แต่สำหรับระดับของเราแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเป็นไปได้ในช่วงที่ผ่านมายังไม่ดีพอ ผมไม่อยากจะพูดว่าเราไม่มีความต้องการหรือว่าพลังงานนะฮะเราก็แค่ออกไปทีมไม่พอใจเพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่ทำผลงานได้ดีถ้าพวกเขากระทำสิ่งที่แตกต่างสำหรับคุณ อย่าเสียการวางบอลยาวสถานการณ์ในการเก็บจังหวะ2เราทำเกมจากทั้งสองฝั่งคุณภาพในการครอสที่มันผ่านมานั้นดีมากๆนะและวันนี้ไม่ใช่ต้องมอบเครดิตให้กับทางเอฟเวอร์ตันอย่างเดียวผมไม่คิดว่าทางเอดูอาร์เมนดี้ควรได้รับคำตำหนิซึ่งเขาทำผลงานยอดเยี่ยมมาตลอดแล้วและผมจะรับมันไว้เอง เมื่อคุณนั้นเล่นบอลยาวกับหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดนะฮะคนหนึ่งในลีกคุณต้องมีช่วงที่ยากลำบากและผ่านไปให้จงได้ไม่น่าพอใจนะเราทำได้ไม่ดีพอในการปิดช่องมันมีฤดูกาลที่ยาวนานและคนเหล่านี้กำลังพูดถึงการที่เรานั้นกำลังจะคว้าแชมป์ลีกด้วยทีมที่ดีที่สุดนะฮะมันน่าหัวเราะจริงคุณต้องมองไปยังทีมที่คว้าแชมป์ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมามีปีกกองหน้าที่ทำได้ 30-40 ประตูและก็คว้าแชมป์ลีกแชมเปี้ยนลีกซึ่งการมาที่นี่พวกเขาต้องการผลการแข่งขันและเราก็ไม่ผ่านการทดสอบแต่เราจะผ่านมันมาได้ในอนาคตนะผมเป็นว่างานนี้ผู้จัดการแฟรงค์ แลมพาร์ดก็บอกว่าไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะฮะกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมในวันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันต่อไปในโปรแกรมต่อไปในนัดหน้านั่นเองก็ต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2563 โดยใช้บาครั่งเชลซีครับ